สวัสดีค่ะ พามาดูนะคะ วันนี้วันที่สามแล้วที่เรามีการเปลี่ยนผ้าสแลนทั้งเซตนะคะ โซนบริเวณด้านบน ใช้เวลาสามวันเนื่องจากว่านะคะทำงานได้แค่ครึ่งวัน ช่วงบ่ายก็จะฝนตก ระยะเวลาก็เลยค่อนข้างที่จะเนิ่นนานหน่อยนะคะ จากคลิปต้นๆที่เราเคยพามาชม เนื่องจากสแลนของเราด้านบน ของเดิมเป็น แปดสิบ เราทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็แลดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสแลน แปดสิบ อันนี้ให้ดูนะคะ สองฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือก็ยังคงเป็น แปดสิบ นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้ใช้เป็นทางเดิน เวลาลูกค้าเดินเข้ามาจะได้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็จริงแล้วมันช่วยกันฝนได้ด้วย เวลาฝนตกนะคะ อยู่บริเวณโซนสแลนหนาๆแบบนี้ก็ไม่ไม่ถึงกับเปียก อันนี้ก็จะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะคะ เปลี่ยนใหม่เพื่อที่เราต้องการแสงแดดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นการปรับให้ต้นไม้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ได้รับแสงตามความชื่นชอบนะคะ ของไม้ในแต่ละต้นเนาะ นี่พามาดูปรับใหม่ก็จะแลดูดีนะคะ โล่งๆนะคะ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ดูดีแล้วก็สวยขึ้นเยอะ ก็จะมีทำงานกันอยู่หลักๆสองคนนะคะ ในส่วนของพ่อบ้านเองแกก็ไปช่วยบ้างนะคะ หน้าร้านเราก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ ด้านหน้าก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดเป็นโซนจะย้ายบอนสีนะคะ มาตั้งพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำตู้บอนสีเพิ่มอีกนะคะ โซนนี้ที่ที่ทำการเปลี่ยนผ้าสแลนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำตู้บอนนะคะ เอามาไว้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้บอนสีของเดิมนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ยังคงเป็นพื้นที่โซนจำหน่ายอยู่นะคะ อย่างที่เห็นสแลนด้านบนเรามีสองชั้นนะคะ ก็เพื่อเอ่อเขาเรียกว่าแดดไปนะคะ ถ้าแดดแรงๆเราก็จะดึงชั้นที่สองขึ้น แต่ถ้าสมมุติเอ่อครึ้มๆหน้าหนาวหน้าฝนนะคะ เราก็จะใช้สแลนแค่ชั้นเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจัดตั้งแล้วก็จัดวางเป็นโซนจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนใหม่ที่เราปรับก็ทำการแก้ไขอยู่ วันนี้ก็คาดคาดว่าจะเสร็จในส่วนของการเปลี่ยนสแลนด้านบน ก็จะมีสายน้ำนะคะ หนึ่งแหละสายน้ำด้านบนก็เพื่อทับ ทับตัวสแลนเอาไว้เวลาฝนตกเวลามีลมนะคะเขาก็จะได้ไม่ปลิวเนาะแล้วก็สแลนอ่าก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้เขาได้นะคะ แล้วก็จะมีสายน้ำด้านใน ก็เอาไว้เปิด พรมน้ำนะคะพรมน้ำต้นไม้เวลาร้อนๆ ด้านในนู้นนะคะ ก็จะเป็นตัวโครงสแลนเหมือนกันแต่ข้างในจะใช้ไม้นะคะ ไม้ก็ค่อนข้างที่จะผุพังไปแล้วล่ะเนื่องจากว่าฝนตกก็มีอายุอายุของเขาเดี๋ยวยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีนึงในส่วนของการปรับเปลี่ยนโครงเหล็กด้านหน้า การใช้เหล็กทำโครงก็ดีอย่างนะคะ แน่นหนาถาวรนะคะคลิปนี้ก็พามาชมนะคะ เสร็จแล้วสวยๆสวัสดีจ้า